สวัสดีครับวันนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับเงินบำเหน็จบำนาญของประกันสังคมแบบชัดเจนชัดแจ้งแดงแจ๋เลยครับ เพราะที่ผ่านมาผมต้องกราบขออภัยหากพูดไม่ชัดหากไม่เคลียร์ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองนะครับ ฟังแล้วมึนงงและสับสนนะครับ นะ ผมจะอธิบายแบบนี้ชัดมาก เงินบำนาญ ชราภาพ และเงินบำเหน็จ เราไปที่บำเหน็จก่อนนะครับ เงินบำเหน็จ ก็คือ เป็นเงินที่เราได้ส่งประกันสังคม ไป นะครับ ยังไม่ครบ15ปีบริบูรณ์ ยังไม่ครบ180เดือนบริบูรณ์ นี่ต้องใช้คำนี้เลยนะชัดเจน ถ้าไม่ครบเนี่ยเราจะได้เป็นเงินก้อนเขาเรียกว่าเงินบำเหน็จครับ ชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขตัวเงินบำเหน็จว่า สิทธิ์ในการรับเงินบำเหน็จเป็นแบบไหนอย่างไร ชาวบ้าน ประชาชนทั่วไป ฟังแล้วเข้าใจง่ายแน่นอนเงินบำเหน็จ คุณจะต้องส่งเงินสมทบประกันสังคมมา จะกี่ปีก็ช่างขอให้ไม่เกิน15ปี นะครับ14ปีกว่าๆอย่างเงี้ยหรือนับเป็นเดือนก็คือไม่ถึง180ท่านจะได้ตอนอายุ55ปีบริบูรณ์ ฟังไว้นะครับท่านจะได้ตอนอายุ55ปีบริบูรณ์ แต่มีเงื่อนไข ก็คือ ในช่วงที่ท่านอายุ55ปี ถ้าท่านยังมีประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นมาตรา33หรือ มาตรา39 33ก็คือ เรา เป็นคนทำงาน เราส่งเองพร้อมกับนายจ้างและรัฐ ทั้งหมด3ส่วน แต่ถ้าเราส่งเองก็คือ เดือนละ432บาทนั่นคือมาตรา39นายจ้างส่งให้33เราส่งเอง39นะครับเราจะไม่พูดถึงมาตรา40นะครับ ไม่พูดถึงนะ ทีนี้ ในส่วนของ สำหรับคนที่ทำงานอยู่จนถึงอายุ55และยังไม่ได้สิ้น ความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย ท่านยังไม่มีสิทธิ์รับเงิน บำเหน็จครับ บางคนอายุ55ปีไม่ใช่ว่าจะส่งครบ180เดือนนะครับเพราะบางคนก็เริ่มทำงานหรือทำบ้างไม่ทำบ้าง มันก็ไม่ครบ180เดือนหรือ15ปีแต่อายุถึง55แล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าเกณฑ์จะเข้าเกณฑ์ก็คือคุณจะต้อง หยุดส่งประกันสังคมมาตรา33และ39คือคุณต้องออกจากงานนั่นแหละ นะครับ คือต้องออกจากงานแต่ถ้ายังทำงานอยู่ประกันสังคมก็ถูกส่งไปเรื่อยๆครับก็จะนับไปเรื่อยๆเผลอๆนับไปนับมาอาจจะถึงบำเหน็จก็ได้อาจจะถึงบำนาญชราภาพก็ได้ นะครับ ทีนี้ในส่วนของ คนที่ เลิกส่งประกันสังคม จะอายุเท่าไหร่ก็ช่าง เลิกส่ง นะครับจะอายุเท่าไหร่ก็ช่างที่ต่ำกว่า55ปีลงมาเนี่ย เลิกส่ง นะครับ ผมสมมุติให้เห็นภาพ ค่อยๆฟังนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจ ตอนคุณอายุ45ปีคุณเลิกส่งประกันสังคม และคุณส่งประกันสังคมได้แค่10ปี นะครับ ถามว่าคุณจะสามารถได้เงินบำเหน็จเป็นก้อนเลยไหมตอนที่ลาออกจากงานตอนอายุ45ปี คำตอบไม่ได้นะครับ คุณจะต้องไปรับเอาเงินบำเหน็จเนี่ยตอนอายุ55ปีบริบูรณ์เท่านั้น ชัดเจนนะครับ คุณจะลาออกตอนอายุเท่าไหร่ก็ช่างที่ก่อนถึง55ปีเนี่ย และส่งไม่ครบ180เดือนหรือไม่ครบ15ปีเนี่ย คุณจะต้องรอรอรอและรอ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  ไปจนถึงอายุ55ปีค่อยไปขอรับเงินบำเหน็จประกันสังคมไม่ได้ตัดออกครับไม่ได้ตัดเงินออกก็อยู่แบบนั้นแหละครับ และจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอาจจะไม่เยอะ นะครับก็เขาเอาเงินของเราไปลงทุน นะสุดท้ายเวลาเราได้คืนมาก็มีดอกเบี้ยเพิ่มมาด้วยนะครับ อันนี้ชัดเจนนะ สำหรับเงินบำเหน็จนะครับ ถ้าสงสัยด้านล่างนะครับ กดพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบำเหน็จนะครับเอาทีนี้เราไปต่อบำนาญกันบ้าง เงินบำนาญนะครับสำหรับท่านใดที่ส่งประกันสังคมมาตรา33นะครับเอา33ก่อนนะ เอา33ก่อน มาตรา33เลื่อยมา จน ครบ15ปีบริบูรณ์หรือเท่ากับ180เดือนบริบูรณ์เนี่ย ถ้าคุณยังทำงานอยู่มีประกันสังคมมาตรา33อยู่เนี่ย คุณก็ยังไม่สามารถรับเงินบำนาญชราภาพได้ ต่อให้อายุ55ปีแล้วก็ช่างรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ นะครับ จนกว่าคุณจะไปลาออก จาก ต้องลาออกจากงานนี่แหละให้นายจ้างแจ้งออก เราลาออกกับนายจ้างแล้วให้นายจ้าง แจ้งออก ปกติแล้วนายจ้างจะแจ้งชื่อเราออกจากประกันสังคมมาตรา33เวลาเราลาออกจากงานเนี่ย เขาจะต้องแจ้งประมาณวันที่15ไม่เกินวันที่15ของเดือนถัดไป อันนี้ช้าสุดนะครับ เร็วสุดก็ตามนั้นนะครับ ช้าสุดจะต้องไม่เกินวันที่15ของเดือนถัดไปจะต้องเอารายชื่อของ คนที่ลาออกจากบริษัทเนี้ยออกจากประกันสังคม แล้วท่านก็ ไปยื่นนะครับ ขอรับเงิน บำนาญชราภาพ ถ้าคุณอายุ55ปีแล้วนะครับ นะ ทีนี้ในกรณีที่คุณลาออกจากงานทีเนี้ยคุณอายุ55ปีคุณส่งมาครบ180เดือนแล้วแหละหรือ15ปีเนี่ย คุณลาออกจากงาน แต่คุณยังไปต่อประกันสังคมมาตรา39เพื่อเอาสิทธิ์ไว้เพื่อรักษาพยาบาลคุณอาจจะมีโรคประจำตัวนู่นนี่นั่น นะครับ คำตอบก็คือคุณยังไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินบำนาญชราภาพ จนกว่าคุณจะลาออกจากความเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ครับก็คือ ไม่มีแล้วทั้ง33 39คุณจึงจะรับเงินบำนาญชราภาพได้ นะครับ ทีนี้ การรับเงินบำนาญชราภาพเนี่ย ประเด็นว่าเอ้ย คุณหนุ่ม ถ้ารับเงินบำนาญชราภาพเสร็จแล้วเนี่ย รับแล้วเนี่ยเราออกเลย33 39เนี่ย แล้วเรากลับเข้ามาทำงานใหม่ ได้ไหม ทำงานไปจนถึงอายุ60ปีเลย นายจ้างยังจ้างเราอยู่เนี่ยคนเก่าคนแก่น่ะ ตามกฎหมายแรงงานครับ ฟังดีๆนะครับตามกฎหมายแรงงานเมื่อ นายจ้างรับคุณเข้าทำงานอีกครั้งหนึ่ง ข้อ1คุณจะต้องสตาร์ทเงินเดือนค่าแรงขั้นต่ำใหม่อีกครั้งหนึ่ง 2คุณจะต้องมีประกันสังคมมาตรา33ตามกฎหมายแรงงานครับไม่เช่นนั้นนายจ้างถูกดำเนินคดีครับ เห็นไหมครับอะไรจะเกิดขึ้นกับเงินบำนาญชราภาพที่เรากำลังรับอยู่สมมุติเรารับเดือนละ 3,000 สมมุตินะ เรารับไปเดือนละ 3,000 3,000 ปรากฏว่าเราเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่งมีมาตรา 33 การที่เรารับเงินบำนาญชราภาพจะหยุดลงทันทีครับ เราจะไม่ได้รับเงินบำนาญชราภาพแต่ไม่ได้ตัดทิ้งนะแค่หยุดไว้ถึงตรงนี้หยุดไว้ คุณก็จ่ายประกันสังคมมาตรา 33 ต่อไป นะครับจนกว่าคุณจะลาออกจากงานหรือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ประกันสังคมก็จะเอาสิ่งที่คุณส่งไปอีกครับ ว่าส่งได้กี่ปีกี่เดือนเนี่ย มาคำนวณเพิ่มให้อีกครับ ได้เพิ่มนะสมมติ 3,000 ก็อาจจะเป็น 3,200 หรือ 3,500 ก็แล้วแต่ว่าคำนวณออกมาแล้วได้เท่าไหร่ ถ้าลาออกจากงานเสร็จ จึงจะได้รับต่อไปอีกนะครับตลอดชีวิต ได้ตลอดชีวิต นะครับจะไม่เหมือนบำเหน็จนะบำเหน็จได้เป็นก้อนครั้งเดียวจบแต่บำนาญชราภาพได้ตลอดชีวิต นะครับ วันนี้หวังว่าคงจะชัดเจนนะครับหากชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับผมจะมาอัปเดตแบบนี้แบบเรียลไทม์แบบ ชัดแจ้งแดงแจ๋สวัสดีครับ